เห็นรถเขาดำดินลงเลย ม่วนหลาย บ้านนอกบ่เคยเห็นซะแล้ว ในเมืองเขาเห็นดูต่อดูแต่ของบ้านนอกมาบ่เคยเห็นน่ะเนี่ย นั่นแหละเรียกว่าบ้านนอกตื่นเต้นตัว
แง่ว
นี่ละเน็ตเด้อเด้อห้อง นี่ปูย่านเด้อเลย
แมวใครร้องอ่ะ
หน่อยมาให้พี่หลอกสิ
เออ
พี่หลอกเล็กน้อยให้แง่แง่อยู่ติ
เราบอกให้ลาฟังแต่ตัวแต่เจ้าของนี่ล่ะ
วันนี้ปึ้งบอกให้ยาฟังยาว่าแล้วตัวแต่เจ้าของตัวเขาแย่งนี่
พ่อนี่
ครับ
นี่
แต่เห็นคือสิเห็นแต่เราแต่สนะ
จะต้องเอา แบบ
จักแล้วแล้ว
ร่างร่วม
มียานทิพย์ตัวสั่น
แล้วเก่งเนาะแล้วซื้อสัมผัสได้เนาะ
เออ อยู่จิตสัมผัส
เขาสัมผัสได้เนาะ
ไปออกรายการคนอวดผี ว่าเรามีสัมผัสที่หก
เดี๋ยว
เนี่ยไปเรียนไปทัวร์เด้อ ยังไง
เลขเจ็ดสนอกสน
ตั้งหยังบอกหยังสอนหยังต้องจำให้แม่น
จิตสัมผัสที่หนึ่ง สอง
เออ
สาม
กัน ลูกกระสุน
สี่
เจอของกัน
เออ มีสัมผัสที่หก
ได้ลูกสองลูกกระสุนอ่ะ เอ้ย
สอง
เราก็จับพี่ก่อน
สามสี่ เออห้าหูตา หู หางกับ จมูก
เย้
ปาก
ลูกสาวสนุกกว่าลูกสาวเล่นดินเนี่ย
ค่ะชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำเสร็จแล้วไปเป่าลูกโป่ง เป่าลูกโป่งมาถ่ายอีกนะพ่อ
ค่ะ
กันได้กับซอสจะไม่ได้กินแข่งกันด้วยนะ
เอามือนี้ไปลันหนึ่ง
ค่ะ
สีโค้งลงให้เบิ่ง
นะ